เอาละครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby CH อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่น ในโหมด rank นะฮะ rank ใหญ่เนาะ วันนี้เราก็จะมาลง peak นะฮะ peak อีกเช่นเคยนะฮะในวันที่แบบเงาๆแบบนี้นะฮะวันเสาร์นะฮะ
ตีหนึ่ง ไหวไหว
มาเราก็จะมาลงกันนะฮะหลังจากไม่เจอกันประมาณ7มื้อนะผมเฮ้ยคนคือลงหลายแต่ว่าปัดที่โทเฮ้ยคนหลายคนหลายเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปืนก่อนเมื่อกี้มันลงใส่หลังเฮ้ยบ่เห็นวะ เฮ้ยมันวิ่งไปทางนู้นวะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเก็บปืนเก็บอะไรก่อนเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยโดดขึ้นของพวกคุณเอ้ยไปพุ่นแล้ว มันไปพุ่นแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเหอะตามก่อนนะผมเดี๋ยวเฮ้ยมันวิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว ตามจักหน่อยนะเอ้ยหลังเขาเอ้ยใจเย็นดีใจเย็นโอ้ เผลอบ่ได้เลยเนาะเผลอบ่ได้เลยเดี๋ยวปล่อยมันไว้ก่อนนะผมเราไปเอาตัวนี้ดีกว่าเราเห็นตัวล่างเนาะเฮ้ยนำมันไปนอนไปครับผม มันอยู่ใส่แล้ววันนี้เฮ้ยเฮ้ยมันไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้วอันนี้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแวบแวบเห็นแวบแวบไปพุ่นแล้วยังไงจังหวะนี้ฟาร์มของเฮ้ยมันฟาร์มของกันไปจมไอ้เจ้าเฮ้ยยังไงอันนี้ เฮ้ยมันออกมาแล้วมึงออกมาแล้วผมยังไงโอ้ฉี่แตกเฮ้ยโอ้บางซื้อมันดูหาขวบเอ้ยตั้งซื้อแบบปอบตามยาง เอ้ยหาขัวเอ้าไม่เป็นไรผมไปต่อผมข้างบนก็น่าจะยิงแตกหมดแล้วผมเห็นชื่อขึ้นจุ้งจังจุ้งจังวะอ่ะมาเราก็จะลงไปเฮ้ยผู้ใดมาขายไอติมแถวนี้ครับผมแดนกุลุมกุลุมนั่นแหละตรงเลงตรงเลงตรงเลงเอาไปพุ่นแล้วจะไปใส่ไปใส่โอ้โดน2 เม็ดครับผม เอาไปแล้วอันนี้อันนี้ สบายพ่อแล้วไปพุ่นแล้วโอ้ยไปเร็วให้ฮะขัวมึงเอ้ย โอ้ยน้องไม่เป็นไรครับตามไม่ทันก็ไม่ต้องตามผมเพราะว่าไม่ตามมาท่านเนาะจะเฮ็ดจังไง
ใครเปิดเพลงรอสา
<laughs> มาเราก็จะลงไปข้างล่างดีกว่าครับผมเอ้ยเอ้ยด้วยเอ้ยว่าได้กินกูดอกเดี๋ยว <laughs> ย่านตายครับผมเหมือนมีคนอยู่ข้างล่างครับผมเดี๋ยวถ้าโหนลงไปมันที่เสียงพลอ่ะนะเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนครับผม มาให้เพื่อนเรายังไงซูมเข้าไปไม่เห็นมีครับผมจังหวะนี้ดูมันจะไกลเกินไปครับผม อันนี้ มันหลบอยู่ใส่ปะ มันหลบอยู่ตรงไหนเอ่ยอันนี้มันคือบ่เศร้าว่ะมันเหลียวบ่เห็นเลยเฮ้ยเพื่อนสับไปแล้วสับไปแล้วจังหวะนี้เอานั่นไงนั่นไงอยู่ตรงนั้นครับผมมันมีไอวอลมาเฮ้ยสับไปเลยเอามันอุ้ยโอ้ยเรียบร้อยครับผม ลาดเพื่อนครับผมยิงไป2 เม็ดฉี่แตกเลยครับผมจังหวะนี้เอ้ยอย่าเจอว่ะ ไม่ได้ลาดนะครับพอดีปืนมันแรงว่าซาน แห้งโผดแห้งโผผมยิง2 เม็ดขี่ไหลกันเลยทีเดียวเฮ้ยมีอีกบ่วะเฮ้ยไม่มีครับผม
มีอีกตัวพี่มีอีกตัว
ไปกันต่อแถวนี้ยังไงครับผมเอ้ยจ้าเจ้าเฮ้ยใส่กันแล้วใส่กันแล้วยังไงจังหวะนี้ปูงปังปรางปูงปูงครับผมจังหวะนี้จ้าเอ้ยเอ้ยยังไง
อะไร สองชาร์จ
ไปแตกไปนึงครับผมดูเหมือนว่าน้องจะยิงดาวไปแล้วจังหวะนี้เอ้ยไปห้องเราก็มาดูทางซ้ายมือเหมือนจะมีคนอีกว่ะเฮ้ยเดี๋ยว มีบอหรือว่ามีตัวเดียววะเฮ้ยเราก็เดินดูก่อนนะผม จังหวะนี้เจ้ามีอาร์คด้วยว่ะเอ้ยวูดแฮกเกอร์ว่ะเฮ้ย สวยงามพระราม8แต่ว่าเราก็ได้ของครบแล้วนะบ่มีแต่เกาะโอ้ยเก็บกระสุนไปสักหน่อยนะในนี้มีอะไรโอ้ M60 ครับผม ไม่เป็นไรครับผมดูเหมือนว่ามันจะฟาร์มไปหมดแล้วแหละของดงของดีไม่มีแล้วแหละ เนาะโอ้ย มีบ่นี่เช้านี้ฮะ อันนี้ ไม่มีอย่างเลยครับผม มา เรียนหาขาคนนะครับผมวันนี้เรามาเก็บแรงแบบชิวๆนะฮะไล่ยิงแบบชิวๆนะครับผมนี่เราก็มากับน้อง3คนนะบ่ได้ซุมมาได้ มา เราก็ดูวงกันก่อนวงกำลังจะบีบเสร็จแล้วโอ้วงอยู่ไกลอยู่ตัวนี้เอ้ยสวยงามสวยงาม เก็บยงเก็บยาก่อนนะผมกระเป๋าแบบ เพิ่งเต็มเนาะยังไงยังวันนี้เฮ้ยดูเหมือนทางนู้นจะเซิงกันแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงวะเฮ้ยซอยแต่วันนี้เฮ้ยดูเหมือนว่ามันอยู่ฝั่งนู้นว่ะเฮ้ย
ลงรถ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  อะไร
มันอยู่ทางฝั่งพลเราก็ไปนะผมถ้าเสียงน้องมันโค้งข้างโค้งข้างมันพูดดังเกินก็ขออภัยผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะลดลงอีกเนาะ อันนี้มันเป็นคลิปแรกเนาะเป็นยังไงล่ะ คลิปนี้ก็มีเสียงปืนแล้วจังหวะนี้สับไปโบงบางโบงบางโอ้โหยิงบอถือครับผมเอ้ยเดี๋ยวโอ้มันสวนว่ะมีตัวข้างบนว่ะเอ้ยยังไง มันว่อนตัวนี้มันเกาหลีบอกว่อนกินตีนครับผมอ๋อยังไงดาว2แล้วตรงนี้โอ้เย็ดเข้น้องยิงไป 2เลยหัวหลุดหมดเลยครับผม
เก็บทุกตัวเลยอะ ตัวท้ายอยู่ไหนวะ
ป้อมอยู่บนป้อม
จังหวะนี้ ไอ้นี่มันไม่ธรรมดาว่ะท่านผู้ชมยังไงฮะผม มันเฮ็ดจังไหนกับมันนี่เทิงป้อมนี่เทิงป้อมนี่ฮะ เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ห้องน้ำมีห้องน้ำมี
นั่นไงตายหรือยังนี่ตรงหลังต้นไม้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
คนละตี้
มันเฮ็ดอย่างอยู่หลังต้นไม้นะฮะ
ใช่
คุณตี้กันแล้วนะ
เจ๊เอ้ยเอามากหาหัว
ไม่มีไอวอลด้วยนี่
มากกับมากว่าติด โอ้ย เฮ็ดกับบ่เฮ็ดดีๆนะเนาะ GM มามากเอียงกระโปกกะโหลกกะลาเลย
กูโดนลัดนี่หว่า
มาร์กไปก็ไปติดนั่นติดนี่เนาะโอ้ยน้องไหลไม่เป็นไรอ้อมไปเฮ้า อ้อมไปก่อนจังหวะนี้
มาคนละตี้กันมาคนละตี้กัน
ใช่
ยังไงตรงนี้มีของเปล่าโอ้โหมีแต่เคี้ยวผม
เย็ดครก
ยังไงโอ้ตรงนี้มีรถว่ะท่านผู้ชมดูเหมือนว่าจะมี
โหดเยอะ
ต้องเอาบนป้อมอ่ะ
ใครตั้งไอ้วอลอยู่ตรงนั้นไม่รู้มีระเบิดพร้อมโอ้ยังไงใส่กันแล้วปุ้งปังปุ้งปังครับผมจังหวะนี้ยังไง
ยาหมดละ
เฮ้ยมันบอกออกมาให้ยิงเลยว่ะไม่เป็นไรเราก็อ้อมไปอีกอ้อมไปอีก
มันป้อมได้อ่ะ
มีโตว่าเฮ้ยเหมือนมันจะมีนะมันยิงหูโป้งป้างโป้งป้างเมื่อกี้เดี๋ยวเราหลบที่กำบังก่อนเฮ้ยนั่นนั่นนั่นมันอยู่นั่นอันจะจบ บ่ตายครับผมมันปากไอวอทัน มันคือปากไว้แต่ว่ามันคือเกียงแท้มึงเจียวเฮ้ยไอวอแตกไอวอแตกยังไงเอาเจ็บบ่เจ็บบ่อู้บ่ด่าว่าโอ้ยกดผิดหาขวมึงเอ้ยโทรศัพท์ใหม่ <laughs> มาดูใส่มันเข้าไปใส่มันเข้าไปเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยแตกอุ้ยเรียบร้อยแตกครับผม นี่ดาวครับผมไปคุยกับรากมะม่วงกันเลยทีเดียวเชียว มาเหลือแค่บนป้อมแล้วจังหวะนี้ไปเฮ้าแลนไป แลนไปยังได้ขึ้นรถสนอง นี่ ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้รถห้ามันก็ซาซาผมยังไงจังหวะนี้มันอยู่บนป้อมครับผมอาจจะปึ๊บมีบอไม่มีครับผมเดี๋ยวเอ้ยนั่นไงนี่เดี๋ยวเจ้าล็อกลบดึงสเต็ปครับผมล็อกไปล็อกมาอาจจะปะกะเอ้ยจะเอ้ยยังไงเฮ็ดปุ๊บโอ้วุ้จูจะไอ้ปั๊บ2 1 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ล็อกเป็นสเต็ป5 6 7 8ครับผมจังหวะนี้ยังไงเอาน้องบวกกันอยู่ตรงนั้นนะผมโป่งเบงประโบงแตกโป่งเบงโป่งเบงยังไงจังหวะวันนี้วิ่งออกมาเอาสับเข้าไปจังหวะนี้เข้าหัวไปหนึ่งเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้
สวยพี่เสื้อขาวเจ็บมากเลย
แตกไปครับผมเข้าหัวเสยอ่ะ
เสื้อขาวหลังเจ็บ ปั๊มยา
อย่าจือว่ะไปเขาเก็บของบ่แม่นเก็บของนี่ไปช่วยน้องนี่จังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะน้องบอก
ไอ้แม็กเซเว่น
มันมีอีกตัวหนึ่งว่าซานอยู่ตรงไหนล่ะโอ้ยโอ้ยกลายเป็นศพแล้วผมขอซ้ำก่อนเรียบร้อยตายไปหนึ่งครับผมเดี๋ยวชุบน้องก่อนชุบน้องก่อนจังหวะนี้ผมวงก็แรงแล้วถ้าวงบีบเสร็จนี่โคตรแรงเลยนะฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บยุงเก็บยาก่อนเพราะว่าเราจะต้องไปยืนชุบน้องชุบเพื่อนก็ว่ากันไปครับผมอ่ะไปชุบอีก30วิ ชุบทันมาเนาะทันมาเนาะ ทันมาเนาะ มาหลังจากชุบแล้ว เราก็จะพูดแล้วขึ้นรถหนีแล้วบัดทีนี้วงโคตรจะแรงเลย5 ขวบมันเนี่ย ไปเฮ้ารถก็รถอืดๆเมียงนี่จักเกี่ยวไหมยังรถคันนี้บักงามหนึ่งเนาะโอ้ยแยงกับแยง5 ขวบมึงไงเฮ้ยเงือดไหลครับผม ไปเข้าวงไปก่อนจังหวะนี้มา เข้าวงมาแล้วจ้ามีคนอยู่แถวนี้เฮ้ยน้องโดนเสืองว่ะโดนเสืองว่ะบูมวางบูมกำลังอยู่ที่หอนาฬิกือหอนาฬิกือจังหวะนี้ยังไงโอ้ยดูเหมือนว่าจะมีบนป้อมว่ะเดี๋ยวไปช่วยข้างล่างก่อนครับผมจังหวะนี้ใส่กันโป้งว่างโป้งว่างอยู่ครับผม
ป้อมตัวนึง
มาแล้วยังไงเคลียร์หรือยังเคลียร์หรือยังครับผม อ้าวมันเชียร์บลตีกูมาเห็นอย่างนี้
โอ้ลืมไปไม่มีวะกระโดดลงอย่างเท่
ฉันมาทำอะไรที่นี่สนอกว่านี่ มา ดูเหมือนว่าจะมีอีกตัวใช่ไหมอยู่บนป้อมเนาะเฮาก็จะไปใส่มันจะบากกระโดดโอ้ย กูใจสิขาดน้ำรถ5 ขวบมันนี่ซ่ากะซ่า บืนขึ้นเนินซะ โอ้ยตายซะนอกกูบัดนี้นะเอ้ยยิงรถกูแล้วเรียบร้อยกูว่าแหละตัว5 ขวบมันนี่
ป้อมป้อมดาวป้อมดาว
ยังไงเรียบร้อยโดนน้องเปิดหัวไปครับผมจังหวะนี้
น้องชายโดนกี่ตัว
อย่าจื้อว่ามึงยิงกูตีเขาใส่แตกหัวหลุดกันเลยทีเดียวครับผมเราก็มาปล้นของน้องกันเลย
สวย
5 ขวบเอาไอ้บอไปให้ซะหน่อยนะผมจังหวะนี้เพราะว่ามันมีลูกเดียวเนาะเราก็มีอยู่แค่3หน่วยเองนะครับผม จังหวะนี้คนเหลือ20คนเนาะแม่น ขึ้นเรืออะไรแต่ว่าวงหน่อยๆนึงเหลือเกือบครึ่งแมปกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะไป เราก็จะวิ่งเลาะมากลางวงนะฮะมีโอกาสที่จะโดนสวนเตียนเยอะมากเลยนะฮะเพราะว่าเราอยู่กลางวงไม่รู้มันอยู่ตรงไหนบ้าง
ไม่มีวอลเลย
เราก็จะมาดูของซื้อกระสุนซื้ออะไรก่อนนะครับผมเตรียมพร้อมนะพอดีเหรียญเยอะยังไงมีคนลงอันน่ะ
ไม่มีตัวเพิ่งลงแอร์ดรอป
ไปแล้วโดนน้องเสืองหลับไปแล้วจังหวะนี้หลับบออยู่หลังต้นไม้หลังเอียงก็ airdrop เนี่ยยังไงวิ่งเข้าไปปูงปังปูงปังโอ้น้องน่าจะสับแตกหมดแล้วแหละขอสับช่วยก่อนหน่อย ยังไงผมจังหวะนี้ โอ้เบิดแล้วตรงนี้ไม่เป็นไรครับผมไปที่บ้านแอลนะดูเหมือนว่าจะปูงปังอ้าวปูงปังโอ้ย 2ตัวว่ะท่านผู้ชม2ตัวไว้จับเย็นยังไงอู้ขังทึ่งอะไรวะ
เชี่ยนอกวงเต็มเลยนอกวงเต็มเลย
เฮ้ยยังไงเอารถมาสับมันจังหน่อยสับมันจังปูโอ้ ไปสู้ไปพุ่นเราอุ้ยเจ็บบ่มึงรถนะ <laughs> ไม่โดนคนสักเอ้ยมันจะมีคนมาตั้งไอ้วอตั้งเฮ็ดหยังล่ะครับอุ้ยเดี๋ยวซ้ายก็วิ่งลงมาซ้ายก็วิ่งลงมายังไงสับเข้าไปสับเข้าไปตั้งไอ้วออีกแล้วยังไงตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวมันแปลงร่างมึงแปลงร่างทีเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมลาดเพื่อนได้อีกแล้วผมจังหวะนี้วิ่งเข้าไปในนู้นแล้วจังหวะนี้ยังไงเพื่อนวิ่งเข้าไปเอสพุ่มเรียบร้อยโดนปืนชาร์จครับผม <laughs> เม็ดเดียวเลยนะให้เม็ดเดียวเลยนะ ขี่แตกมึงจะจือบาทที่นี่เก็บครับผมนี่สวยงามครับผม โอ้ยคนเหลือ11คนแล้วครับผมลบทีมเราออกเหลือเท่าไหร่ครับผมเหลือ7ว่ะเอ้ยเหลือ7ตัวครับผมจังหวะนี้มันอยู่ใส่เนาะตายไปอีกหนึ่งครับผม เบิดแล้วได้ยิงบ้านนอกกูได้ยิงบ้านนอกจังหวะนี้ยังไงมันอยู่ตรงไหนเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีไอวอเฮ้ยข้างบนเอาแรนอยู่มันแรนอยู่มันสิไปใส่เอาดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ลาดหรือเปล่าครับผมยิง 2-3 เมตรมันก็ขี้แตกแล้วนะผมเจอ AK มังกรเข้าไปจังหวะนี้ยังไงมันหลบอยู่หลังไอวอบักไอวอม่วงอุ้ยยังไงสับเข้าไปสับเข้าไปโอ้โหยิงถึง2นัดครับผมยังไงน้องวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วเราก็เจาะไอวอเจาะไอวอเจาะไอวอเรียบร้อยเจาะบอทันมูยิงตายครับผม เว้ยน่ะยิงบอได้คิวนะมูเลยครับผมนี่ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้คนเหลืออะไรเอาเหลือ2อ้าวหาหัวเว้ยแลนอยู่พุ่นมันแลนอยู่พุ่นอีกแล้วโอ้โห วิ่งตั้งเอาไว้เจ้าบักได้ยิงกูอู้ข้างล่างพุ่นนะผมเดี๋ยวเราขอวิ่งหลบมาก่อนนะผมจังหวะนี้ยังไง มันอยู่ตรงไหนมันอยู่หลังไอวอตัวหนึ่งกับหลังต้นไม้เอาแลนอีกแล้วเรียบร้อยขี้แตกขาหักกันเลยทีเดียวเอาเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมยิงมาถึงหัวจักเม็ดครับผมเหลือตัวเดียวแล้วตัวสุดท้ายครับผมจะกึบเปิด
เออยิงไม่ตายเลยอ่ะ อะไรอ่ะ
ยังไง ยังไงเฮ้ยแตกเรียบร้อย <laughs> บ่ได้ยิงจ่อยครับผมตัวสุดท้ายโดนเพื่อนเอาไปกินครับผมโอ้ยเนาะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ก็แล้วกันนะผม ถ้าดีถ้าชอบมากก็ฝากกดแชร์ด้วยกันนะผมก็เป็นไงบ้างล่ะ คิดถึงกันบ้างไหมครับผมก็คิดฮอดคือกันนะ FC นะอยากจะทำคลิปให้ลงบ่อยๆให้ดูบ่อยๆอยู่นะครับก็พยายามทำลงอยู่เนาะอย่าเพิ่งหนีหายไปไหนครับสำหรับใครที่อยู่ก็ ขอบคุณมากเลยเด้อ มาสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ ต้องคงลาไปก่อนเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้งลังเสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง